เธอ เธอจะกลับไปเป็นครูแล้วเหรอ
ใช่
จริงดิ
อืม
ใช่ครับทุกคนวันนี้พี่ครีมจะกลับไปเป็นครูอีกครั้งพูดแล้วก็ใจหายแต่ผมเคารพการตัดสินใจของพี่ครีมครับ
แล้วจะได้เจอกันอีกเปล่าอ่ะ
เด้อ เออเจ้อเขาแค่เป็นแค่สามชั่วโมงสองชั่วโมง
เอา
วันนี้มีน้องๆที่มาเรียนกับเขา ยี่สิบแปด คน
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นเขาซื้อขนมมาแจกน้องด้วย
โอ้
ซาลาเปา
โอเค ไปทำหน้าที่ครู
นี่ห้องรับรองของเรา
feel แบบย้อนวัยจัดนะ แล้วเขารู้เลยนะ เด็กคนนี้เรียบร้อย
ทำไมอะ
ดูจากโต๊ะ เด็กคนนี้แอบซนหน่อย นี่เห็นปะเขียนโต๊ะ แต่เด็กคนนี้ ชอบดาว
ทำไม
ดูดิ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเข้าสอนแล้วครับทุกคน
สวัสดี สวัสดี
วันนี้พี่คิมก็กลับมาเป็นครูอาสานะครับผมที่เป็นคนขับรถก็ได้ขึ้นมาเป็นครูอาสาพร้อมกับพี่คิมเฉยเลยจริงๆเราสองคนก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่ก็แค่อยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยให้น้องๆที่อยากทำวิดีโอได้ความรู้จากเราครับ
แจกลายเซ็นก็มา
โอ้โห
และก็มีน้องๆมาขอลายเซ็นกับถ่ายรูปครับเอาจริงๆก็เขินนะ